ครับขออนุญาตนักศึกษานะครับ เข้าสู่การเรียนในเนื้อหาใน หน่วยที่ 7 นะครับ ซึ่งในหน่วยที่ 7 นี้นะครับ อาจารย์จะขออนุญาตนำเสนอ เนื้อหานะครับของ แนวคิดนะครับ การตลาดสำหรับธุรกิจชุมชน นะครับ อาจารย์ก็จะสอน ในบทที่ 7 ไปด้วยนะครับ ในเนื้อหาเปิดนักศึกษาก็สามารถเปิดหน่วยที่ 7 ได้นะครับ ในหน่วยที่ 7 นี้นะครับ เราจะพูดถึงแนวคิดของธุรกิจชุมชนกับ การตลาดนะครับ ว่าการตลาดเนี่ยมามีส่วนร่วมยังไง จริงๆในเอกสารนะครับ ตัวนี้ที่อาจารย์ได้แต่งตำราขึ้นมาตัวนี้เป็นเล่มจริงที่อาจารย์ได้แต่ว่าให้เราซีล็อกเนี่ยจะเป็นเล่มดราฟนะครับ เป็นเล่มที่เป็นร่างนะครับ แต่ว่าตัวใหม่ที่อาจารย์เนี่ยก็คือจะมีเนื้อหาคล้ายๆลักษณะเดียวกัน แต่ว่า รูปเล่มเปลี่ยนไปนะครับ จุดประสงค์ของ ในบทนี้นะครับ ก็คือจะพูดถึงระบบตลาด แล้วก็พูดถึง ส่วนผสมทางการตลาดที่ใช้ในธุรกิจชุมชนนะครับ แน่นอนนะครับ ระบบการตลาดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ความพึงพอใจของลูกค้า ที่เราผลิตสินค้าให้บริการลูกค้านะครับ ที่มีตัวสินค้าและก็การบริการลูกค้า นะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้นำมาสู่การ นะครับ การที่จะซื้อสินค้าของเรา นะครับ ตัวนี้เองก็ทำให้ สินค้าในตลาดนะครับ จึงมีความที่จะนะครับ สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้านะครับ ในหน่วยนี้นะครับ ในบทนี้นะครับ อาจารย์พยายามที่จะ แต่งตำรานี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้นักศึกษาได้รู้ถึงระบบและกลไกตลาดในการพัฒนาธุรกิจ ชุมชนของตัวเองนะครับ ในหนังสือเล่มที่อาจารย์แต่งขึ้นมาเนี่ย เป็นหนังสือที่เน้นการตลาดนำการผลิตนะครับ แน่นอนนะครับ ปัจจุบันนี้เราเข้ายุค 4G 5G แล้วใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ก็ยังใช้ 4G อยู่ใช่ไหมครับ 5G ก็เริ่มเข้ามาใช่ไหมแต่ก็ยังไม่เต็มรูปแบบนะครับ ตัว ไม่ว่าจะเป็น 4G หรือ 5G นะครับ ก็ยังเป็นยุคที่เราได้คุ้นชินกัน จริงๆแล้วความแตกต่างกันนะ ก็คือ 1G เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการโทรเฉยๆ พอ 2G เนี่ยจะมีเรื่องของ SMS เรื่อง Message เข้ามา พอ 3G เนี่ยจะเป็นเรื่องของ การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ บนมือถือการใช้เสียงใช้ภาพเคลื่อนไหว แต่พอ 4G เนี่ยมันเริ่มเร็วขึ้นนะครับ ทั้งภาพเสียงเคลื่อนไหว แต่เขาบอกว่าตัว 5G กับ 4G เนี่ย จะมีความแตกต่างกันที่ว่า 5G เนี่ย จะมีลักษณะคือเสมือนจริงก็คือเหมือนอาจารย์พูดอยู่ตรงเนี้ย นักศึกษาก็สามารถที่จะ ฟังไปพร้อมกับอาจารย์ได้เลย ก็คือโดย เราเคยฟังดูทีวีออนไลน์ใช่ไหม ทีวีออนไลน์ผ่านมือถือใช่ไหม กับทีวีในบ้านใช่ไหม เวลาทีวีในบ้านพูดเสร็จทีวีออนไลน์ค่อยดังมาตามหลังใช่ไหม ค่อยมีเสียงพูดมาตามหลังใช่ไหมฮะ นั่นคือความเร็วความเสถียร หน้าที่ของธุรกิจชุมชนนะครับ ก็ จะพยายามที่จะ พูดถึงว่า เราจะมาผนวกกับ ตัวสินค้ายังไงนะครับให้เราได้พัฒนาธุรกิจชุมชนของเรานะครับ 4P อาจารย์บอกนะครับ ตัวนี้บอกชัดเจนว่า 4P ตัวที่ 1 คือ Product หรือผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ก็คือสินค้าและบริการมีทั้งตราสินค้าคุณภาพ สัญลักษณ์บรรจุภัณฑ์หีบห่อ การรับประกัน แต่ตัวการจัดจำหน่ายเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของช่องทาง การกระจายสินค้า คลังสินค้าการขนส่ง เพราะฉะนั้นการจะจัดจำหน่ายเนี่ยมีใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น นะครับ แล้วก็ อาจารย์เรียกตรงนี้ว่า Marketing Mix Marketing Mix คือส่วนผสมทางตลาด ซึ่งก็จะมี price มี product คือ ผลิตภัณฑ์ place ก็คือการจัดจำหน่าย promotion ก็คือการส่งเสริมการตลาด การส่งการตลาดก็จะมีประกอบด้วยการโฆษณา การขายโดยพนักงาน การส่งเสริมการขาย การประชาสัมพันธ์ แล้วก็การตลาดทางตรง ส่วนราคาเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดเงื่อนไขของการ จ่ายเงินจนถึงการกำหนดราคาของตัวสินค้า การแลกเปลี่ยนการคืนการรับประกันนะครับ พอพูดถึง 4P แล้วเนี่ยก็จะมีกลยุทธ์มากมาย โฆษณาเห็นไหมก็จะมีสิ่งพิมพ์โฆษณาภาพยนตร์นิตยสารแผ่นพับ รายการโฆษณาป้ายนะครับ ส่วนการขายและพนักงานขายก็จะใช้คนขายใช้การประชุม ใช้การสัมมนา นะครับ แล้วในส่วนของ การส่งเสริมการขายเนี่ยก็จะประกอบด้วยการชิงโชค การ มีของแถมนะครับ การมีลักษณะของ การส่วนลดนะครับ ส่วน การประชาสัมพันธ์ก็จะเป็นลักษณะของสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์มาสายค่ะ
อาจารย์กำลังบรรยายพอดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนของเรื่องของนะครับ เรื่องของตัว นะครับ ตัวการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นการบอกให้รู้ เพราะฉะนั้นนี่มีคนถามว่าเอ้าแล้วการตลาดกับประชาสัมพันธ์ต่างกันยังไงการตลาดก็คือชวน บอกแล้วให้ชักชวนขึ้นมานะครับ ไอการโฆษณาคือการชักชวนนะครับ ส่วนการตลาดไอการประชาสัมพันธ์เนี่ยคือการบอกให้รู้ นะครับ การตลาดทางตรงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้แคตตาล็อก อีเมลโทรศัพท์มาถึงวันนี้อินเทอร์เน็ตชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ตัวที่ 11เนี่ยบอกชัดเจนว่ามีความสำคัญมากนะครับ แน่นอนตัว 4P กับ 4 จึงเกิดแนวคิด 4C ไอ้ตัว 4P ตัว P ที่คือผลิตภัณฑ์ ให้ความต้องการของลูกค้า ตัวที่ 2 คือ Price เนี่ย ให้ความต้องการของต้นทุนลูกค้า ตัวที่ 3 คือ Place ให้ความสะดวกของลูกค้า ตัวที่ 4 คือ Promotion ก็จะเป็นการติดต่อสื่อสาร เพื่อให้ลูกค้าได้รู้ว่าเฮ้ยมีสินค้ามากมายเข้ามาขายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบอกว่าช่วงนี้มีการลดราคานะ คุณซื้อ 2 แถม 1 นะ คุณอะไรต่างๆ ก็จะบอกราคา อาจารย์เนี่ย ได้บรรยายไปตัวที่ 1 แล้วก็คือ 4P ด้านซ้ายมือนักศึกษา แล้วก็ ไอ้ตัวที่ 1 ก็คือ 4P เนี่ยใช้กับการผลิต นะครับ ส่วนตัวที่ 2 นี่ 7P เนี่ยใช้กับการบริการ เพิ่มอะไรรู้ไหมฮะ นอกจาก Product Price Place Promotion แล้วก็เพิ่มบุคคล People ตัว P ตัวที่ 5 นะ ตัวที่ 6 คือ Physical คือกายภาพ สถานที่ นะครับ การจัดตั้ง การวาง Layout ตัวที่ 7 เนี่ยจะเป็นกระบวนการ นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Pre-process นักศึกษาถ้าจะใช้ธุรกิจอย่างเช่น ธีรวัตรผลิตอะไรนะครับ ที่ผลิตออกมาจำหน่าย เป็นผักก็ต้องใช้ 4P เพราะเป็นการผลิตใช่ไหมครับ
ผักครับ ครับ
แต่สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยธีรวัตรมีการบริการเช่น
ครับ
การบริการส่งถึงที่ถูกไหมครับ อาจจะต้องใช้ 7P เพราะสินค้าเรามีทั้งการผลิตและการบริการ นะครับ เช่นโรงแรมเนี่ยใช้ 7P แน่นอนครับ
ขออนุญาตสักครู่นะครับอาจารย์
พอพูดถึง 7P หนึ่งอาจารย์ก็ได้ทำวิจัย ธุรกิจถั่วลิสงในจังหวัดมุกดาหารก็พบว่า อาจารย์ได้ตัวแปรออกมาเป็น 7P ของธุรกิจชุมชนก็จะมีกายภาพ กระบวนการผลิตภาพ การมีส่วนร่วม การวางแผน การปฏิบัติและการนำเสนอไอ้ตัวนี้ก็คือทำให้อาจารย์เข้าใจว่าชุมชนเราเนี่ย เราต้องใช้ 7P ของนักการตลาดทั่วไป หรือธุรกิจทั่วไปไม่ได้นะ เราต้องใช้ 7P ของชุมชน 7P ของชุมชน 1 กายภาพก็คือการจัดการมี ภูมิศาสตร์อะไรบ้าง เช่นมุกดาหารมีการปลูกข้าวเยอะ ปลูกยางพาราเยอะ ปลูกอ้อยเยอะนะครับ มีกระบวนการผลิตยังไง มีผลิตภาพ มีการผลิตออกมาเป็นตัวสินค้าอะไร มันสำปะหลังของมุกก็เยอะนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับ การวางแผน การปฏิบัติ แล้วก็การนำเสนอ สินค้าโอท็อปทั่วไปสามารถใช้ 7P นี้ได้ นะครับ อาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ทำวิจัยเรื่องถั่วลิสงก็ใช้แบรนด์ว่าถั่วทิพย์ถั่วแดน นะครับก็ เราก็ได้นำสินค้าตัวนี้เข้าขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับแล้วก็ เราก็ได้พัฒนาไปสู่ การวางขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศแล้วนะครับ สรุปได้ว่านะครับ แนวคิดทางการตลาดเนี่ยสำหรับธุรกิจชุมชนเนี่ย มีความจำเป็นนะครับในการที่จะพัฒนา นะครับของชุมชนตัวเองเดี๋ยวนักศึกษาทำ แบบทดสอบหลังเรียนก่อนเลยแล้วก็ ใครจะนำเสนอก่อนนะครับธีรวัฒน์นันทิดาหรือว่า ใครคนหนึ่งนะ
ผมก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวอาจารย์เดินเข้าไปชงกาแฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้เตรียมนำเสนอของธีรวัฒน์ก่อนนะแล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนในหน่วยที่7นะครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวธีรวัฒน์ต่อเลยครับ
มาแล้วค่ะพรปัญญพัฒน์มาค่ะ
โอเคครับ
ใครอ่ะ
อย่าพูดลงมาเรียนก่อนกำลัง
พูดได้เลยพูดได้เลย
<laughs> พูดไม่ได้เดี๋ยวตัวปวดปวดค่ะอาจารย์ ไม่ต้องหัวเราะเลย
ใครอ่ะ
คุณครูครับสวัสดีครับคุณครู
อยากเปิด
สวัสดีครับ
กล้อง
เขาก็พูดอยากคุยไม่ใช่หรอ จ้า อาจารย์ทิวากร สวัสดีครับซีเรียวเป็นไหม ใช่ไหมอาจารย์ทีใช่ไหมไม่รู้เลยแต่อาจารย์ทิวากร เริ่มเรียนหรือยังคะอาจารย์ มีเสียงเลยนะอาจารย์ เอ้าพี่สปายอาจารย์ปิดเสียงทำไมอ่ะ
หืม ใช่เหรอไหน
อาจารย์ไปชงกาแฟ เดี๋ยวแกก็ออกมา
เออใช่ใช่อาจารย์ไปชงกาแฟ
มา ตาสองคนเหรอ
ไม่เห็นอาจารย์บอกเลย
ทางงาน
มีอาจารย์สองคนเหรอ
ครับ
ไปบ้านนวลยาง โรงเรียนบ้านนวลยางอ่ะ
คุยกับเพื่อนๆมาไหม
ว้า
อาจารย์มาแล้วปิดเสียง
ไม่อยากคุยกับคนอื่นเลยอ่ะ
ถามอาจารย์ไปชงกาแฟมาเหรอครับ
ไม่
เอ้าทำไม อาจารย์ปิดเสียงอ่ะบอกอาจารย์เนอะอาจารย์ครับไม่ได้ยินเสียง
มีใครมาบ้างนะครับวันนี้
ครับ
เดี๋ยวเช็คชื่อตามไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เช็คชื่อนะครับ วันนี้ที่มานะครับ ก็จะมีธีรวัฒน์ฐานิดาใช่ไหมครับ
ฐานิดาค่ะ
ฐานิดา
ครับ
ธีรวัฒน์นันทิดา
ครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งส้มโอชื่ออะไรนะ
ปัญญาพัฒน์ค่ะ
พรณพัฒน์นี่เพิ่งเข้าเรียนนะเนี่ย
โอ้ยอาจารย์เพิ่งเข้าได้ไงเจอหน้าอาจารย์อยู่เลย
ใช่ไหมโอเค นะครับ โอเคเริ่มได้ครับเริ่มได้ ธีรวัฒน์ก่อน
อาจารย์ ของค้างอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่ครับอาจารย์
ได้ครับได้
ครับ
พี่สปายทำไมนานจัง
ใจเย็นใจเย็น
ให้คนที่พร้อมก่อนไหม
เอาใครพร้อมก่อน
เอาก่อนก็ได้พร้อมก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมทีหลังก็ได้
ใครพร้อมก่อน
ใครพร้อมก่อน <laughs> ไม่พร้อมก่อนรอดูก่อนว่าใครว่าเขา present ยังไงจะได้ดูจะได้ทำ
มาทำอะไรอยู่ มาทำอะไรอยู่
present ตาม
อะไรอ่ะ มาทำอะไรอยู่อ่ะ
โอเค
เปรี้ยวไงเปรี้ยวไม่พร้อมหรอ present ก่อนเนี่ย
พี่ปายยังไม่ได้เหรอ
ไฟล์งานพี่มันค้างอาจารย์รบกวนเปิดไฟล์งานให้ผมได้ไหมครับ
ได้ครับ
มาม่านี่คุณครูเพิ่งมาเรียนหรือว่าเรียนมานานแล้ว
เรียนมาแล้วครับ
ชื่ออะไรนะที่ส่งมาให้อาจารย์ล่าสุด
ธีรวัตรครับผม
ไม่ชื่อ
มาม่าชื่อ
ธีรวัตรเลิศครับ
ตัวงาน
อ่า ตัวสวอตอะครับ
โอ้เดี๋ยวอาจารย์โหลดไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ผมใช้เครื่องตัวแชร์เข้ามาเลยนะครับ ไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปอีกเครื่องหนึ่ง ส่งเข้ามาในเครื่องไลน์อาจารย์ได้ไหม
ส่งไปแล้วครับในไลน์อาจารย์ด้วย
ไอ้ส่งเข้ามาใน ไม่ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเราอ่ะ
ไลน์กลุ่มด้วยครับ ดาวน์โหลด